ชาวเราจงยินดีด้วยวันนี้เราฉลอง บรรเลงเพลงขับร้องให้กึกก้องพระสุธา แม่ได้สำแดงองค์ด้วยแสงส่องรัศมี โปรดให้กุมารีได้ยินดีกราบบาทา ที่นั่นจึงล้ำเลิศสุดประเสริฐในแดนดิน ไกลไกลใจทวินเมื่อได้ยินอยากไปชม ขอเจ้าเราเทศไทยจิตฝันใฝ่ปรารถนา อยู่ไกลพระมารดาภาวนาเจริญใจ เมื่อแม่ประจักษ์องค์แม่พระทรงบอกชาวชน ว่าแม่ปฏิสนไม่มีมนทินราคี เมื่อจะลูกจะสิ้นใจ ขอแม่ได้อุปถัมภ์ แม่จงจุงมือนำเข้าประจำนิรันดร
งั้นขออนุญาตเข้าสู่พิธีการเลยนะคะ เรียนพ่อบาทหลวงชวริตกิจเจริญประธานในพิธี คุณพ่อบาทหลวงเอกพงษ์พงสูงเนินเจ้าอาวาสวัดแม่พระประจักษ์ กราบพระศรีทวัฒเมธี รองเจ้าอาวาสวัดป่าเรไร พระปริยัติวรคุณ เจ้าคณะอำเภอสองพี่น้อง พระครูสมณนิพนธ์วัดดงตาล และเรียนนางอภิญญาเอี่ยมอำภา ผู้รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี และเรียนท่านนายกภูวนาจารุภูมิ ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลต้นตาลค่ะ
ค่ะนะคะกล่าวเรียนคุณนิถาการคุณวัชรกิจนะคะ วัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะท่านผอ.ดวงใจการธีรนนท์นะคะผอ.ทางด้านการท่องเที่ยวสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะท่านสุขสันต์ชัยมุสิรักษาราชการรักษาราชการแทนในอำเภอสองพี่น้องค่ะ
ค่ะท่านนิฐาการคูวัชรกิจนะคะวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะนะคะท่าน ผู้กำกับพันเอกเกียรเกียรติเกียรติเกียรติชัย
เกิดโชคค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร
ค่ะ
สองพี่น้องของเราค่ะ
ค่ะ ท่านนพคุณ
ต่อด้วย สุนทรหงส์ค่ะ
สุนทรหงส์นะคะประชาสัมพันธ์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะแล้วก็ผอ.สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะคะของสุพรรณบุรีนะคะคุณสมจิตน้ำค้างค่ะ
ค่ะท่านนายกชวริตโพธิพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบล หัวโพค่ะท่านนายกมริดาไทยงามสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเรนท่านรองชัญญนุชมงคลสังรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพับค่ะ
ค่ะและก็ท่านผู้บริหารนะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลต้นตาลท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงศาสนิกชนชาวคริสต์อำเภอสองพี่น้องและจังหวัดใกล้เคียงและชาวอำเภอสองพี่น้องทุกท่านค่ะ
ค่ะและอีกหนึ่งท่านที่เราสองคนให้ความรักและเคารพท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะท่านผอ.ราชันทิพเนตรอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนกาญสูตรศึกษาไรจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ
ลำดับถัดไปค่ะ
ค่ะก็เข้าสู่พิธีการนะคะขอเรียนเชิญท่านนายกภูวนาถจารุภูมินะคะนายกบริการส่วนตำบลต้นตาลค่ะขึ้นกล่าววัตถุประสงค์รายงานรายงานโครงการประเพณีแห่แม่พระทางสายน้ำค่ะ
เรียนท่านอภิญญาเอี่ยมอำภา ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี กับผมนายภูวนาถจารุภูมินายกองค์การบริหารส่วนตำบลต้นตาลรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่วันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีของงานแห่แม่พระทางสายน้ำซึ่งงานแห่แม่พระทางสายน้ำปีนี้เป็นปีที่เก้าแล้วครับที่พวกเราฟื้นฟูประเพณีอันดีงามของพวกเราขึ้นมาเพื่อให้การสืบสานประเพณีของเราอยู่คู่กับตำบลต้นตาลตลอดไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ วันนี้ประเพณีนี้นี่คืองานที่สร้างความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวไทยพุทธกับไทยคริสต์ให้สมัครสมานสามัคคีกันวันนี้งานของคนคริสต์ ท่านจะเห็นว่าพระพุทธก็มาร่วมงานวันที่เป็นงานของพระพุทธ พวกเราชาวคริสต์ก็ไปร่วมงานนะครับอีกอย่างหนึ่งต่อมาก็คือวันนี้ตำบลต้นตาลของเราเป็นตำบลแห่งการท่องเที่ยวเพราะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่จะเป็นการโปรโมทเป็นการโฆษณาให้ทุกท่านได้เข้าถึงของตำบลต้นตาลของเราอีก ช่องทางหนึ่งครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานท่านอภิญญาเอี่ยมอำภาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวเปิดงานครับขอบคุณครับ
ค่ะกราบนมัสการพระคุณพระคุณเจ้านะคะ คุณพ่อบาทหลวงชวลิตกิจเจริญ ประธานในพิธีกรรม คุณพ่อบาทหลวงเอกพงษ์พงสูงเนิน เจ้าอาวาสวัดแม่พระประจักษ์ หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการ คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ต้นตาล กำนันผู้ใหญ่บ้าน ศาสนิกชน ชาวคริสต์พี่น้องประชาชนอำเภอสองพี่น้อง และจังหวัดใกล้เคียงทุกท่านนะคะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานเปิดงาน สืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นไทยยวน ประเพณีแห่แม่พระทางสายน้ำในวันนี้นะคะ ดิฉันขอชื่นชม องค์การบริหารส่วนตำบลต้นตาล ที่ได้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรม เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของชาวคริสต์ที่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลต้นตาล เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม และสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่น ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอสองพี่น้อง และจังหวัดใกล้เคียงได้อีกทางหนึ่ง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงาน และขออำนวยอวยพรให้การจัดกิจกรรมในวันนี้ประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นไทยยวน ประเพณีแห่แม่พระทางสายน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วันนี้นะคะค่ะ
ค่ะที่จบลงไปแล้วในนามของท่านในนามของคณะผู้จัดงานต้องขอขอบคุณคุณอภิญญาเอี่ยมอำภารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีที่ท่านเสียสละเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดลำดับต่อไปจะขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านนะคะเพื่อตัดริบบิ้น
ค่ะ แล้วก็ปล่อยริ้วขบวนค่ะ
เปิด งานโครงการนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอเรียนเชิญค่ะเมื่อทั้งสี่ท่านได้เข้าสู่ด้านหน้าของยังสถานที่ที่จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะมีน้องๆหนูๆนะคะ
ค่ะ
ไปมอบกรรไกร
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ซึ่งในวันนี้ก็เป็นชาวไทยเชื้อสายยวนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ในตอนนี้ขออนุญาตหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดทุกท่านนะคะ ทุกภาคส่วนนะคะเอ่ออยู่ทางด้านร่วมพิธีเปิดนะคะ โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ รวมถึงสัตบุรุษที่จะร่วมเสกพิธีในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ
ค่ะ
เราจะได้ภาพบรรยากาศสวยๆในการตัดริบบิ้นในวันนี้นะคะ
ตัดเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ ประเพณีอันดีงามและยิ่งใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ของตำบลของเรานะคะ ประเพณีแห่แม่พระทางสายน้ำค่ะ
เอ่อคุณครูที่นำ
อัญเชิญแม่พระคือพระแม่นะคะอัญเชิญพระแม่ขึ้นสู่รถนะคะ ที่ตักเตรียมไว้ งดงามมากนะคะงดงามมากเป็นโอกาสที่ดีของ ทุกท่านหรือที่เรียกว่าสัตบุรุษนะคะได้มาร่วมงานได้เห็นภาพอันสวยงามนะคะ ท่านอาจารย์ก็ตักเตรียมขบวนขบวนนะคะเพื่อที่จะลงเรือนะคะ ตอนนี้ตอนตรักเตรียมริ้วขบวนเพราะฉะนั้นจะมีอะไรที่
พรหมาจารี ทรงศรี สุนทรอ่อนหวาน ชูชัยใจเรียนชื่นบาน สำราญทั่วแดนแผ่นดิน ชูชัยใจเรียนชื่นบาน สำราญทั่วแดนแผ่นดิน โลกนี้มีแม่แพ้ผล ฝูงชน รอตัวทั่วถิ่น ทรงเดชเมตตาจิน เป็นปินเทวาธาตรี ทรงเดชเมตตาจิน เป็นปินเทวาธาตรี
ลูกขอกราบกรานมารดอน ขอพรปกเกล้าเกสี โปรดรับ บุพามารี ดนตรีบรรเลงเพลงการ โปรดรับ บุพามารี ดนตรีบรรเลงเพลงการ ขอช่วยอวยชัยให้สม ชอบชม แห่งทิพสถาน สุขรอดลอดตนพ้นผ่าน วิญญาณเลิศล้ำอำไพ สุขรอดลอดตนพ้นผ่าน วิญญาณเลิศล้ำอำไพ
คุณ แม่ลาสุรี โสภี รุ่งแรงแสงใส
ประสงทั่วเขตเทศไทย แจ้งใจ จบสิ้นวิญญาณ ประสงทั่วเขตเทศไทย แจ้งใจ จบสิ้นวิญญาณ เพื่อเรา ชาวชนทั้งพ้อง แส่สองทรงเสียงประสาน จิตร้องน้อมกล่าวกราบคราน จนสู่สถานเมืองแม่ จิตร้องน้อมกล่าวกราบคราน จนสู่สถานเมืองแม่
ชีวิตวิญญาณฟ้าบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยพระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสันต
มารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยพระเจ้าสถิต ท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนักพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่าน
พระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปสันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป
ชุมชนวัดพิตาเจ้าเจ็ด วัดแม่พระบังเกิดบ้านแพงนะฮะเพราะฉะนั้นชุมชนเนี่ยเมื่อก่อนมีอาชีพคือ จับปลาแล้วก็เลี้ยงหมู
ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถาน พระเจ้าสถิตกับท่าน
มารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน สถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
สันตามารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป
ไขให้ทราบว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นประเพณีที่เราทำ พ่อมาอยู่นี่ สามปีแล้วนะก็อันนี้ก็เป็นครั้งที่สามที่เรา ที่เราทำนะครับ
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระคุณเจ้านะครับ นะครับที่ได้ร่วม ขบวนแห่แม่พระร่วมกับพวกเรานะครับแล้วก็ถ้า Google เนี่ยมันจะพาไปฝั่งนู้นพี่หันชัยดูผมชี้มันไปฝั่งนู้นเป็นถนน นะ บางลี่ด้วยโอเคตลาดบางลี่ถ้าถ้าตลาดหรือว่าตลาดบางลี่มาตลาดบางลี่
ลูกขอวันทา มารดา ทรงธรรม ประเสริฐเลิศล้ำผู้นำวิญญาณ ลูกขอมอบกายถวายชีวา ขอพระมารดา โปรดเอื้อเจือจุน
ความสุขกายใจ หรือภัย บีฑา ขอยกบูชา พึ่งพระ การุณ ลูกหวังในแม่ คงแผ่ พระคุณ ให้ลูกมีบุญ เป็นบุญ มารดา แม่จงยินดี พระนี ประทาน ให้แก่วิญญาณซึ่งความโสภา เพื่อสบพระทัย อยู่ใน เมตตา ของพระมารดา ตลอดชีวิต
สำหรับผักพื้นบ้านของเรานอกจากแปรรูปสายบัวที่ปลอดสารนะคะ ชาวบ้านเราเนี่ยสร้างเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริมให้เราบริโภคกัน โดยเฉพาะทุกครั้งที่เข้าร่วมขบวนแห่แม่พระสายน้ำประเพณีเดียวของประเทศไทยสำหรับสายบัวนะคะ ถ้าเป็นผงผ้าเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นสายสีส้ม
พร้อมรับประทานจำหน่ายนะคะ
นอกจากไข่เค็มเอ่อไข่เค็ม
นี้นะคะโดยท่านนายกหัวหน้ากำลังนำเดินโชว์ของสินค้าเย็นตาโฟต้นตาลเพื่อนำไปเป็นของฝากให้กับคนที่บ้านนะคะขอเรียนเชิญท่านนะคะ เสื้อสีฟ้ากำลังอธิบายให้ท่านรองผู้ว่าฟังนะคะว่า ขั้นตอนหรือวิธีการทำยังไง นอกจากมีความรู้ อยากทานผักต้องมาที่สวนผักใหญ่ทุกวันพุธค่ะ
ผัก
ค่ะเรื่องราวที่
ขอแม่อย่า ทิ้งความ
พื้นที่ พื้นที่ที่เราก็เป็น
ลาแม่อย่าทำฉัน
ท่านนายกผู้ว่าจังหวัด
ให้ลู ก ง่วงมา
ภูมิใจ แค่ท่านรองผู้ว่า
เมื่อวันสุดท้าย
ก็เห็น การความ ทันสมัย
ความตาย
นี่จะบอกว่าชุดอ่าวใหญ่
ขอพระประคอง ให้สุข
ที่อื่นก็มีผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ แต่ประทับใจที่นี่ของท สองเจ็ดเจ็ดเจ็ดกำลังกระพริบไฟ จะเดินทางมาใครมีใครว่างไหมคะ อุดหนุนชาวต้นตาลใจดีนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่อุดหนุนชาวต้นตาลนะคะ
วันตามารี ชนมีผู้ทรงสวรรค์ จิต น้อมรม
ประจำปี
สานันแสสอง
เย็นนี้กินกับแก
น้อมเถิดพวกเราชาวไทย มาไหว้พระแม่มารี
ค่ะ อร่อย
สรรเสริญพระคุณชนนา ชีวิญญา
ขอบคุณท่านมากๆนะคะ
พวกเราชาวไทย มาไหว้พระแม่มา
ปลาหมัก นะคะ
สรรเสริญพระคุณชนนา
นะคะ
สรรเสริญพระคุณชนนา ชีวิญญา
ค่ะ
อั
นนี้เป็นวัตถุดิบมีอะไรบ้างหนึ่งขนมปัง
ค่ะ
สอง
ปลาหมักค่ะปลาหมักทอดค่ะ
สาม
เอ่อผักพื้นบ้าน
ผักพื้นบ้าน
ใครจะเป็นคนชิมคนแรกคะ
ท่านนายกคะ ท่านหัวหน้า ขาการบอก เออปลาหมัง
สงสัยต้องต้องฝากท่านวัฒนธรรมจังหวัดเอาเป็นเมนูแนะนำแล้วค่ะ
เบเกอร์ปลาหมัก แฮม ปลาหมักนะคะ
แปลก
ใช่แบบที่ผู้ใหญ่ดิวบอกหัวหน้าเลขาการท่านที่สองที่ได้ชิมนะคะ ท่านผออาวุโสรักษาการนายอำเภอสองพี่น้องยังไม่กินนะคะ
เพราะอะไรคะเพราะว่าอนาคตรักษาการท่องเที่ยวที่รับคนไทยแล้วเนี่ยเราต้องรับคนไทยต่างประเทศค่ะเพราะฉะนั้นท่านรองเนี่ยท่านท่านรองผู้ว่าเนี่ยท่าน
ไอเดียแล้วก็มองการไกลค่ะ
ชอบก็ชอบเผ็ด
ค่ะ
เป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้วแต่ว่าอร่อยจริงไหมอ่ะ
อร่อยจริงครับอร่อยจริง
นี้ทานเองก่อน นะคะ
เมนูนี้จะถูกเป็นโปรแกรมสำคัญ
เราต้องใส่เผ็ดหน่อย
รอคำว่าว้าวค่ะ
ในช่วงของการ ลิ้มรสนะคะ
มันได้รสเผ็ดหน่อย ให้ครับให้ครับ
อันนี้เข้าแล้วถ้าเกิดเปลี่ยนจากแตงเป็นเป็นมะเขือ
กรอบ
เป็นอาหารฟิวชั่น
ฟิวชั่น
เดี๋ยวเปิดสุก ปลาหม่ำทอดสมุนไพรนี่นะครับคิดสูตรโดยท่านอภิญญานะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัด
จะมีคุณลุง นะคะที่ ใช่ ค่ะ ของ
ยกรประนมบังคมพระแม่